อ่ะมาดูรถดำหกล้อครับเดิมๆ โอ้ดูแบบหลังเต่าเลยอ่ะ อืมก้อนเบิ่ม อ่าพามาดูรถไถครับตัวนี้คูโบต้าครับ ซีรีส์ เอ็ม โอ้ดันดินครับ นะเสียดายรถดำบัง โอ้ยสวยๆครับเด็กก้าครับสีแดงเลย โอ้ยไหวบ่ไหวครับดูขึ้นพูนเลยครับ โอ้ยเสียงครับลุ้นๆ เด็กก้าครับสีแดง สีแดงสดเลย แต่งสวยด้วยครับนะดำแล้ว โอ้ทีมงานไหนเนาะเนี่ย ว่า เรียบร้อยครับ นี่ได้ทั้งสองคันเลยครับ ฝั่งนู้นก็มีครับสีขาว มีทั้งรถไถฟอร์ดด้วย นี่ทีมงานนี้ครับ ซับอุไร ทีมงาน มาจากประโคนชัยครับ นะประโคนชัยครับผมเคยถ่ายจำได้ครับ ทีมงานนี้มีซานี่ด้วย ทีมงานซับอุไรครับ เสร็จจากบอ สวนนกประโคนชัยก็มาลุยต่อที่ บุรีรัมย์ต่อเลยครับนี่ โอ้ตีคู่เลยครับผมมาเอาคันนี้ดีกว่า สีม่วงครับ แจมแจม เอาแบบจ่อๆใกล้ๆเลยครับ อืมเรียบร้อย อ่ะสายโหดครับ M หกสิบสี่ศูนย์ เอช ยู ครับซีรีส์ M ครับตัวใหญ่ รถไถครับ tractor คูโบต้าครับ น่าจะทีมงานเดียวกันครับกับรถดัมเมื่อกี้ครับมาให้ดูไปเรื่อยครับ รุ่นใหญ่เดิมๆครับเสียงเงียบดีนิ่ง แต่แรงครับดู โอ้โหดูครับ โอ้โหคำเลยยกล้อเลย โอ้ดันต่อไม้เลย ท่อนไม้ท่อนไม้ โอ้สุดๆครับบ่อนี้ครับ ดู รถเพียบ อ่ะบ่อนี้สุดจริงครับดูรถเยอะ มากครับ อ่ะดูรถหกล้อดำต่อ โอ้อีซูครับ เอาใจคนรักรถบรรทุกเล็กครับหกล้อมาจัดมา โอ้แต่ละคันครับผมอัดแบบพูนๆเลยครับ สายแบก โอ้กำลังดำครับคันนี้ ปาดหน้าเลย โอ้อยู่กับรถไถฟอร์ดครับฝั่งนู้น ตีคู่ตีคู่